ตอนนี้น้องจ๋ากับพี่กราฟิกก็จะไปไหนครับ
ไปขี่ช้าง
พี่กราฟิกจะไปขี่ช้าง
ได้นะคะ
อ่านั่งช้างนั่งช้าง
ช้างทุกโปรแกรมค่ะได้ ถ้าไปพระเจดีย์อย่างเดียวปกติคนละร้อยวันนี้ราคาเหลือสองท่านร้อยค่ะ แต่ถ้ายี่สิบนาทีไปพระเจดีย์อ้อมไปไหว้พระแล้วลุยน้ำค่ะปกติคนละสองร้อยสองคนสี่ร้อยเอ้ยปกติคนละสองคนสี่ร้อยบาทผู้ใหญ่แต่วันนี้ราคาเหลือสองคนสองร้อยค่ะ
พี่ไปนี่ไหมพ่อจะพาไป
มาลุยน้ำไหมไปสามที่เลย
ไปไปลุยน้ำ
ไปไปไปลุยไปลุยน้ำพ่อจ๋ามานี่หน่อย
เนี่ยเนี่ยไปลุยน้ำแบบนี้เลยลูก
เราจะมาขี่ช้างที่ที่ตลาดน้ำอโยธยากันครับ
สวัสดีค่ะ
และและและผมก็เตรียมอาวุธมาแล้วด้วยย่า
ไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปสู้กับพม่า
ใช่ค่ะ
พูด
เนี่ยค่ะแล้วเราพาไปดูในรูปกันคือเขาอะแปะอะไรไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้เป็นเสื้อผ้าค่ะทุกคนดู ดูไกลๆจะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ
นะคะลูกอ่ะไปเดินทางเดินไปทางไหนตลาด
พี่
ไปขี่ช้างอ่ะ
โชว์ดับคุณผู้ชมหน่อย
นี่เขาเป็นเพื่อน
นี่คือพี่หนู
ดาบกังฟูอันนี้พี่หนูนะคะ พ่อดูนี่ก่อนพ่อจ๋าดูนี่
อ๋ออันนี้สินค้าจากงาช้างลูกไปไปขี่ช้างกันก่อน
ใช่แล้วก็มีพระด้วย
อ่าพี่ฟิกมา ไปแล้วครับตอนนี้ ไปตอนจ๋าน้องจ๋าตอนนี้จะไปไหนขึ้นช้างใช่ไหม
อ้าลุย ตอนนี้นะคะจะไปขึ้นช้าง
อ๋อเชิญเพื่อนๆไปด้วยนะไป
นั่นไงช้าง
ไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่ ขี่ช้างครับ
ขี่ช้าง เอา
มีตั๋วแล้วขึ้นด้านบนเลยค่ะ
อ่ามีสวนด้านบนเลยตอนนี้ พี่กราฟิกกับน้องดีไซน์กำลังจะ ไปขึ้นช้างนะครับอ่าน้องจ๋าขึ้นไปเลย อ่า นี่นะครับ
หนูอยากขึ้นช้างกับพ่อ
เดี๋ยวพ่อไป
แม่พ่อแม่พ่อ แม่พ่อแม่พ่อจะไปด้วยพ่อจ๋า
เขาอยากขี่ช้างกับพ่อ
แสดงว่าควายไม่รักแม่
แน่ เอาไม่ไม่เป็นไรถ้าน้องอยากขึ้นกับพ่อเดี๋ยวแม่ถามพ่อก่อนแม่ขึ้นคนเดียวก็ได้
มันขึ้นได้สี่คน
ขอบัตรหนูนะ
ตอนนี้นะครับ พี่กราฟิกกับพ่อนั่งช้างออกไปก่อนน้องจ๋า นี่เลย
พี่จะไปลุยน้ำ
ใช่ ถามพี่ดิวันนี้พี่ได้กี่เที่ยวละ
สามสี่เที่ยวแล้วครับ
สามสี่เที่ยวแล้ววันหนึ่งเยอะไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นวันนี้ก็จะเยอะนิดนึงครับเสาร์อาทิตย์ครับครับ
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะนิดนึง เล่าความรู้สึกในการนั่งช้าง ที่ตลาดน้ำ
สนุกมากเลยครับ
ชวนเพื่อนๆมาหน่อย ชวนเพื่อนๆมาหน่อย ชวนเพื่อนมาหน่อย
ครับ
อ่า
มี
นี่
มาถ่ายรูป
ลูกช้างด้วยอ่ะ
นี่ลูกช้างเลยครับ
อันนี้อันนี้ลูกอันนั้นแม่ครับ
อ๋อนี่แม่นี่แม่กับลูกและลูกพี่ฟิก
อันนี้
ครับ
อ่า
ลูก
อ่าตอนนี้ เมื่อกี้ช้างแม่กับลูกเจอกันเขาก็ทักทายกันเขาจำกันได้นะครับ
ครับก็
อันนี้คือความสัมพันธ์ของสายเลือดเนาะ
สัญสัญชาตญาณของเขาครับ
คือบรรยากาศดีมาก
ในที่สุดจะได้ลงน้ำแล้ว
ใช
ใน่ที่สุดจะได้ลงน้ำแล้ว
เห็นไหม
ไหนมายังมายังอีกเชือกหนึ่งมายัง
โอ้ยเชือกนึงยังไม่มาเลยเนี่ย
ยังไม่มาเลย
แม่ยังไม่มาหรอก
เดี๋ยวไปรอข้างหน้านะ
งั้นเรา เรานำหน้าแม่ไปก่อนไหมหรือว่ารอ
เราเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ต้องรีบ
อากาศเย็น
อากาศเย็นร้อนอยู่แต่มีลมครับ
เออเย็นสบายสบายเพราะมีร่มเนาะแล้วก็ลม
ครับ มีลมด้วยครับ
ลมแบบมาเรื่อยๆถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะพี่ฟิงเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดเงี้ยถ้าไม่มีเวลาที่จะขับรถไปไกลๆเงี้ยก็มานี่ดีกว่า มาขี่ช้างดีกว่านะ โอ้โหหัวคลอนหัวโยกหัวคลอน
<laughs>
<laughs> โยกหัวคลอนเลย
มาแล้ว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 
มาแล้วแม่กับน้องมาแล้ววื้อเดี๋ยวแพนกล้องไปดูไหม
ไหนแม่กับน้องอ่ะ
แพนกล้องไปดูแม่กับน้องหน่อยโอ้นมาแล้ว โอ้เจดีย์ช้างล้อมนะครับนี่เลยเป็น เจดีย์เก่าแก่
อันนี้คือ
โบราณ นะครับ คู่บ้านคู่เมืองของเรา
ครับ
อันนี้คือบ้านในสมัยก่อน
สมัยก่อนจะเป็นยังไงพี่คิดว่าพี่คิดว่าตอนนี้
สมัยก่อนเขาจะชื่อมี
มีทหารไหมคิดว่า
นี่ครับ ก็
อืม
พม่ามาเผาตรงนี้นะครับ
อ๋ออันนี้คือตรงที่จุดที่โดนเผาอะเนาะ
โดนเผาครับโดนหมดเลยครับนี่ครับบริเวณนี้โดนหมดเลยครับ
อืมนี่ยังเหลือซากปรักหักพังนะครับ
ครับที่หลวงพ่อขาวก็พังเยอะครับ
หลวงพ่อขาวพังเยอะไหม
ครับข้างหน้า
อ๋อหลวงพ่อขาวอยู่ข้างหน้า อืม
นั่นก็เป็น เพราะเขาครองพื้นที่นี้ได้ครับ
อืมเขาก็ทำเป็นมันสุสาน
ครับมือสารแต่เขาครองพื้นที่ของประเทศของแผ่นดินตรงนี้ได้ครับ
เนี่ยมีความแบบ ยังมีรู้สึกแบบถึงความศักดิ์สิทธิ์เนาะความขลังกลิ่นอาย
ครับ ก็ฉันก็ ลบหลู่เขาไม่ได้ครับมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ได้เลย ใช่ใช่ครับใช่
ครับผมพูดแล้วผมยังขนลุกเลยครับ เพราะผมเหยียบบริเวณนี้ทุกวันครับแต่ทุกเวลาวันพระวันอะไรผมก็มาขอขมาลาโทษเขาทุกวันควานช้างครับ
อ๋อ อ๋อคนช้างต้องมาทำพิธีขอขมาลาโทษเนาะเพราะว่าเราเหยียบ
ครับมาที่ขอขมาลาโทษเพราะมันเป็นพื้นที่หัวหัวหลับหัวนอนของเขาครับ กลางค่ำกลางคืนไม่มีใครเข้ามานะครับ
ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
น่าจะสงบเนาะน่าจะวังเวงน่าดู
สงบแล้วก็นิ่งโอ้โหพี่เอ้ยเงียบด้วยไม่มีเสียงอะไรถ้าได้ยินเสียงก็แก๊กแก๊กนิดเพ่นแล้วครับวิ่งแล้วครับเพื่อนมันแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
ใช่ละ ใช่ ใช่ละมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วค่ะนี่คือ น้องจ๋าเป็นไงบ้างคะลูก
จานุก
สนุกชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยเลยเร็วใกล้ๆกรุงเทพเอง
ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
วันหยุดเนี่ยชวนเพื่อนๆมาเที่ยวมานั่งช้างที่อโยตลาดน้ำอโยธยาดีกว่า
อ่าหนูจะบอกเชิญชวนเพื่อนๆนะคะให้มาเที่ยว
อ่ะยังไงชวนยังไง
ช่วยชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยนะคะ นั่งช้างอย่ากลัวนะคะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้า
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ลูก
วันจันทร์วันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ค่ะหนูเปิดเทอมแล้วค่ะ
อ่า ใช่ เป็นไงอากาศเย็นใช่ไหมล่ะอยู่บนหลังช้างลูก
อากาศเย็น
อากาศเย็นไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยเนาะ
ว่าหนูคิดว่าช้างมันหิวฟ้า
ด้วย เอา
อืม ช้างกินหญ้าลูก
กินดีกับปล่อยมันกินวะ
อืม เป็นไงเนี่ยตอนนี้
เลื่อนเลื่อนเลื่อนวะ
พี่ฟิกดูน้องจ๋าลูก นั่งช้างเย็นสบาย
เฮ้ยซื้อมาที่แล้วบุญตัดเล็บตะกุยบุญ
วิ่งมีนกด้วยมีนกเนี่ยนกกินหญ้าเนี่ยนกเห็นไหมสองตัวนะ
นะครับ
นู่นสามตัวนู่นนก
โอเคเห็นแล้ว
อืมตอนนี้ นั่งเงียบเลยไม่พูดสักคำ สนุกไหมลูก สนุกชอบไหมคะ
ความหวัดเสียว
มีความหวาดเสียวนิดนึง
น้าไฟนำหน้าแล้ว
นิดนึงไม่เยอะ
เออ
นิดนิดนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เยอะนิดนึง
เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งช้างลงน้ำด้วยนะ
ใช่น้องทรายอยากไหม เอาไม่กล้ากลัว
ไม่เอา
เอายังไงก็ต้องลงเพราะซื้อโปรแกรมนั้นแล้ว
ใช่ยังไงก็ต้องลงพี่ก็ก็ใช่พี่อยากลงน้ำมากมาก
อันนี้พี่กราฟิกเป็นคนขอนะครับที่จะลงน้ำ ปกติก็จะเดินบนบกแต่วันนี้ขอบนบกด้วยน้ำด้วย
ผสมกัน
ผสมกันครับ
ครับ
ก็ชอบ adventure ใช่ไหมลูก
นี่ครับนี่นี่ดูดูดู
ยัง อ๋อนี่หลวงพ่อ
หลวงพ่อขาวครับ
หลวงพ่อขาวนะครับสภาพก็
นี่ครับโดนโดนโดนเผาหมดครับ
ต้องเผาหมด
ตรงนี้ก็แต่ก่อนตายครับนี่ตายหมดแล้วมัน ของเขาดีแถวนะสิทธิ์
ไอ อ๋อต้นนี้ใช่ไหมครับ
ครับต้นตะโกครับ
ต้นตะโกตะกอน
ครับ ตายตายแบบไม่เหลืออะไรเลยครับ
ต้นเผาตายหมดครับอืม
ดูครับ ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆต้นไม้นี้
ตอนนี้ก็คือเกิดมาใหม่
เกิดเป็นพุ่มเลยครับ
อืมสวย
ไม่ใช่สิทธิ์นะดูดูผ้าเหลืองดูอะไรอยู่นั้นเยอะแยะ
เนี่ยมีคนมากราบไหว้
นั่นแหละครับมีคนมากราบไหว้
เลขขอเลข
บูชา
<laughs> นี่นะครับ โอ้อากาศเย็นยิ่งตอนประมาณเนี่ยสักประมาณสามโมงสี่โมงเย็นเนาะเออ
สามโมงสี่โมงครับกำลังอากาศกำลังพอดี
แม่เอาดาบ
เนี่ย
เลยครับ
มาพี่ถือเอง
แล้วท้องฟ้าโปร่ง
น่ามาเที่ยวไม่ต้องลูกไม่ต้องไม่ต้อง
เอา
อืม
ไม่ต้อง
พี่กลัวดาบตก
ไม่ตกไม่ตก
ถ้าตกอะทำไง
นี่ครับไม่ตกแม่รักษาให้โอ้นี่เป็น
อะ
ธรรมชาติที่ นั่งรถออกมาจากกรุงเทพก็แค่ประมาณชั่วโมงเดียวเอง
ครับ
ไม่ได้ไกลนะครับ
ไม่ไกลหรอกครับ
อ่ารถก็ไม่ติด แล้ว มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนอกจากนั่งช้างก็ยังมีวัด มีโบราณสถาน
ไปเข้าตลาดลงตลาดน้ำเดินชมตลาดน้ำขี่ลงขี่เรือเยอะแยะ
อ่าใช่ครับ เมื่อกี้ก็ไปนั่งเรือมาแล้ว
ครับนั่งเรือ
นั่งเรือซื้อของเล่น
ตกเย็นมามีการแสดงมีมีการแสดงนะครับมีโชว์แสดงครับ
อ๋อที่นี่ใช่ไหมครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับที่ตลาดน้ำครับ ทุกวันครับ
เอาทุกวัน
ครับ
นี่คือ
โชว์เหมือนพวก
รอยเท้าช้าง
แม่นางแม่นาคนะครับนี่มีฟันดงฟันดาบนะครับ
อืมมีการแสดงนะครับ
ครับ
นี่ครับหลวงพ่อขาว
แต่ถ้าอยากดีก็นี่ครับตรงนี้ไปวัดมเหยงเลยครับ มันเป็นพื้นที่สุดยอดครับแต่มันมีพวกดารามาถ่ายแบบถ่ายทำตรงนี้ข้างในนี่ครับ
วัดมเหยง โบราณ เนี่ยคนเนี้ยคนนี้ชอบ หัวสั่นหัวคอนแล้วคนเนี้ย หัวสั่นหัวคอนแล้ว พูดอะไรหน่อยดิ
เงียบกริบ
ไม่อยากพูดอะค่ะ
อ้าว
ไม่อยากพูด
เราต้องแนะนำเลยต้องว่าเป็นไงแล้วพอนั่งได้เกือบรอบหนึ่งแล้วรู้สึกยังไงคะ
อืมนี่จนจะลงน้ำแล้วนี่
รู้สึกยังไงครับ
สนุกมากครับ
อื
รู้สึกง่วง
มสนุกแล้วยังไงต่อ จะมานั่งอีกไหมครั้งหน้า
จะมานั่งอีก
เอ่อเพราะอะไรครับลูก
นั่งอีกสิบกว่าครั้ง
สิบกว่าครั้งโอเคเดี๋ยวพ่อพามา นี่ <coughs> แล้วตอนนี้เราจะ เหมือนเราจะลงน้ำกันแล้วนะครับพี่กราฟิก ใกล้แล้วใกล้จะได้ลงน้ำแล้ว
เย้
น้องช้างเราชื่อน้องลำไยครับ
วันนี้เรานั่งน้องลำไยนะลูกนะน้องลำไย
ยัง อ่า
นี่แน่น้องลำไยทักทายเลยนะครับน้องลำไยสวัสดีเมื่อกี้
สวัสดีก่อนสวัสดีสวยๆ
นานเป็นไงพี่กราฟิกครับน้องน้องลำไยทักสวัสดีพี่กราฟิกกันนะเมื่อกี้
สวัสดีน้องกันเลยสวัสดีน้องก่อนสวัสดีก่อน
พี่พี่สวัสดีน้องหน่อย
สวัสดีคร
คัรับ
บ
อ่าถามน้องลำไยหน่อยน้องน้องลำไยเหนื่อยไหม
สวัสดีจ้า
น้องลำไยเหนื่อยไหม
ลุงเหนื่อยไหมเหนื่อย อ่า
เออไม่เหนื่อยบอกไม่เหนื่อยอยากให้พี่กราฟิกนั่งได้สิบรอบเลย เห็นไหม นี่คือพี่ลำไยต้องเป็นพี่เลยนะลูก
ฮะ
ครับพี่ลำไยกับน้องกราฟิกนะครับพี่อะไรกับพี่กราฟิกนี่เลยครับตอนนี้เรา
น้องลำไยเขาอายุยี่สิบสองปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบสองปีแล้วลูกลูกลูกหกลูกเจ็ดขวบเป็นน้อง
ยี่สิบสองแล้วครับ ลงน้ำแล้
ตอนนี้
ว ตอนนี้ได้เวลา
วันนี้พี่กราฟิกซื้อโปรแกรม ลงน้ำด้วยครับ
ได้เวลาลงน้ำแล้วครับ
กับน้องดีไซน์
พี่ไม่เคยลงน้ำ
ยังไง
พี่ไม่เคยขี่ช้างลงน้ำ
นี่ไงลูก
นี่ครั้งแรกนี่แหละลง
มองกล้อง
ขี่ช้าง
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกนี่
โอ้โหมันจะเพิ่มความเย็นนี่นะลูกมันจะเพิ่มบรรยากาศความเย็นนี่
อ๋อ
นี
ให้แม่ไปก่อนครับ
่ น้องจ๋าลงไปก่อนแล้วเว้ยเป็นไงลูก
และและ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
และ
น้องลำไยจะเป่าน้ำครับ
และต่อไปก็ตาพี่ลง
ใช่
เดี๋ยวน้องเขาจะเป่าน้ำครับ
เดี๋ยวน้องก็จะเป่าน้ำคอยดูนะ
ต้องให้ต้องให้เชิญนุชไปก่อนครับ
อ่าเดี๋ยวน้องก็จะ
เออ
น้องก็จะเป่าน้ำ
เป่าอ่ะ ถ่ายรูปนะแหละงานย่อไหม
อ่า
เฮ้ยมันบังเออเอา
โอเค
เอาครับเอา
นี่เลย น้องลำไยนะครับตอนนี้
ลงน้ำได้เลย
กับน้องดีไซน์ กับคุณแม่นะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ต่อ
ถ่ายให้ไหมพ่อ
มาเป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
พี่กราฟิกจะได้ลงน้ำครั้งแรกเป็นไงตื่นเต้นไหมครับ
เจน
ว้าวตื่นเต้นยังไง
เออ
อืมเจเจน
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
จ้
ไอ้ขอย่าง
เฮ้
า
มาขอสิเป่าน้ำ
ยนี่พี่ลำไย
ขอ ขอสิเป่าน้ำ
พี่ลำไยจะเป่าน้ำด้วยนะลูก
ตรงนั้น
ตักเป่าสูตักสูบุญสู
ชุบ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 
ตัก
จริงดี
เอาสูบุญ
น้องจ๋าดูเป่าน้ำโอ้เป็นไงเป็นไง
อ่า
ไงไง
ตักตักไม่ตักสูตักเป่า
เจ๋งมาก
ตัก สูบุญสู
นี่ เป็นไงพี่ชอบไหม
จ้า
ตักตักตัก
เป่าน้ำ
ตากเปล่าสูงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไปแล้ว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 
น้องจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่นี่
อ๋อแล้วครับ
แม่แม่เขาก็เป็นซุปเปอร์สตาร์
น้องลำไยนะ
แต่แม่อันนี้เชือกอันนี้เป็นลูกลูกตัวที่สี่ครับ
โอ้
ตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สองตัวที่หนึ่งขายไปแล้วครับ
สี่ตัวละ สี่เชือกละนี่ครับบรรยากาศการลงน้ำก็ได้มันได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะครับเย็นๆดูนะเปียกปิ๊ก
ตากเปล่าสูงตาก
ยังไงชอบ
นู่นสูง
ชอบเพฟิกดูกล้องดูกล้อง
นู่น สูง
โอ้โห
ตักไม่ตักดิตักถือบุญตัก สูง
โอ้โหโอ้ ฮะ ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่ นี่แล้วเราก็ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินได้ประมาณหนึ่งรอบก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที เนาะยี่สิบนาที ผ่านเจดีย์ช้างล้อมผ่านหลวงพ่อขาวแล้วก็ลงน้ำ กำลัง เหมาะกำลังดีเวลาประมาณนี้นะครับตอนนี้ เดี๋ยว
รั่ววะรองรั่ววะ
ติดตาม
รอง
ชม
รั่ววะ
ใน อี พี ต่อไปว่าพี่กราฟิกน้องดีไซน์จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับอ่ะพี่ฝากบอกหน่อย ติดตามพี่กราฟิกกับน้องดีไซน์หน่อยนะครับ
ติดตามพี่กราฟิกประมาณดิชายในช่องกราฟิกแอนด์ดีไซน์
โอเคน้องจ๋าล่ะ
Channel.
นะครับเย็นสบายสบาย เดี๋ยวติดตาม เรา พอลูก กันต่อในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบแค่นี้เนาะพี่ฟีเนาะโอเคพี่ฟีจะนั่งช้างชิวๆแล้ว